สวัสดีค่ะร้านเกษตรยุคใหม่นะคะ วันนี้ก็พามาชมนะคะ ทุเรียนสายพันธุ์แคระอินโด และทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองแคระนะคะ ชุดข้างหน้าดูอยู่นี้เป็นทุเรียนสายพันธุ์แคระอินโดนะคะไซส์ถุงเบอร์ 15 ไซส์ 1 เมตรกว่า เป็นไซส์กระโดงต้นเตี้ยนะคะ ต้นพันธุ์เสียบยอดกระโดงต้นเตี้ยนะคะ ทุเรียนแคระอินโด เป็นทุเรียนสายพันธุ์ของประเทศอินโดนีเซีย เป็นทุเรียนสายพันธุ์เบาต้นเตี้ย ให้ผลผลิตไว ปลูกไปไม่เกิน 2 ปีให้ผลผลิตแล้วสำหรับทุเรียนสายพันธุ์แคระอินโดนะคะ ชุดนี้ไซส์ถุงเบอร์ 15 นะคะ ต้นละ 300 บาทนะคะ 500 บาทเราไม่ขายแล้วนะคะ เมื่อก่อนนี้ 500 บาททั้งนั้น ตอนนี้ลดเหลือแค่ 300 บาทนะคะ ชุดใหม่ด้วยสวยด้วย 300 บาท ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีนะคะ มีสงครามด้วยอะไรด้วย ประเทศเรามีปัญหาเยอะแยะมากมาย ขายแพงไปก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่า ขายแพงไปประชาชนก็ลำบากอยู่นะคะ เพื่อนๆพี่ๆก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ทุกคนกำลังลำบากอยู่นะคะ วันนี้นะคะเราลดโปรราคาต้นไม้ทุกชนิดทุกสายพันธุ์นะคะ ชุดนี้นะคะปกติ 500 ขายแค่ 300 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ทุเรียนสายพันธุ์แคระอินโดชุดนี้ต้นละแค่ 300 บาทเท่านั้น 1 เมตรกว่าถุงเบอร์ 15 1 กล่องใส่ได้ 2 ต้น ค่าส่งกล่องละ 300 บาท 1 กล่องไปรษณีย์ใส่ได้อยู่ที่ 50 ต้นนะคะ ค่าส่งแต่ละจังหวัดแต่ละพื้นที่ไม่เท่ากันนะคะ ไม้สวยมากทุเรียนสายพันธุ์แคระอินโดถุงเบอร์ 15 กระโดงต้นเตี้ยนะคะ ทุเรียนสายพันธุ์ของประเทศอินโดนีเซียนะคะ ต้นเตี้ยนะคะ ต้นเตี้ยโตต่ำที่สำคัญคือปลูกได้ทุกพื้นที่ปลูกได้ทุกสภาพอากาศปลูกได้ทุกพื้นดินนะคะ ปลูกได้ทั่วไปเลย พื้นดินแบบไหนก็ปลูกได้ ปลูกง่ายดูแลง่าย ให้ผลผลิตไวนะคะ ปลูกได้ทุกพื้นที่เลยนะคะ ทุเรียนสายพันธุ์แคระอินโดฝั่งนี้จะเป็นหมอนทองแคระนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นแคระอินโดนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ add ไลน์เบอร์ที่ขึ้นหน้าคลิปสั่งซื้อทางไลน์ได้เลย บริการส่งทั่วไทยนะคะ ลูกค้าที่สนใจเดินทางมาคัดเลือกหน้าร้านนะคะ ต้นพันธุ์ของเรานะคะ ตั้งอยู่อำเภอบ้านตาขุนจังหวัดสุราษฎร์ธานี ร้านอยู่ติดถนนเส้นหลักสุราษฎร์ภูเก็ตร้านอยู่ใกล้กับที่ทำการอำเภอบ้านตาขุน ห่างกันแค่ประมาณ 500 เมตรเท่านั้นนะคะ อยู่ฝั่งเดียวกับอำเภอบ้านตาขุนเลย ลูกค้าตั้ง GPS ร้านเกษตรยุคใหม่หรือว่าตั้ง GPS อำเภอบ้านตาขุนนะคะ ห่างจากที่ทำการอำเภอบ้านตาขุนแค่ 500 เมตรเท่านั้นนะคะ ลูกค้าสามารถ add ไลน์มา location หรือว่าโทรเข้ามาสอบถามเส้นทางได้เลยนะคะ หรือลูกค้าที่เดินทางมาไม่ได้นะคะ ทางร้านของเราบริการจัดส่งทั่วไทยถึงบ้านทุกพื้นที่นะคะ ไม้ผลมีทุกชนิดมีเยอะแยะมากมายนะคะ มีหลายไซส์หลายราคาให้เลือกตั้งแต่ต้นเล็กจนถึงต้นติดลูกแล้วนะคะ สนใจไซส์ไหนสายพันธุ์อะไรแบบไหนก็สั่งซื้อทางไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ